ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมผม วันนี้ผมก็จะมาวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมมาครับผมก็ ก็ผมจะมาแจก ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟอันนี้เขาไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟอันนี้ผมหามาเจอผม ก็อันนี้ก็ เล่นได้ง่ายๆผม ก็มีหลายมินิเกมเลยผมนี่ก็เป็นเซิร์ฟแนว อะไรไม่รู้อะ เป็นเซิร์ฟแนวมันจะมินิเกม มินิเกมนี่ spawn จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะก็จะสอนผม เข้ามาเขาจะให้เขียนว่าครับเป็นที่เจนนะผมครับ I E P I S T E R D Gen แล้วก็เว้นวรรค หนึ่ง ตามใจคุณนะผม ตามใจท่านผู้ชมเลยครับผมว่าคุณต้องเอาสิบหลักครับผมสิบหลักขึ้นไป นี่แต่ก็ผมเอาสิบหลักใช่ปะ ศูนย์แล้วก็แล้วก็คุณก็ต้องใส่รหัสอีกเว้นวรรคหนึ่งแล้วก็ใส่รหัสตาม นับเลย หนึ่งแค่นี้แล้วก็กดไปผมจะพาสไป นี่ก็มันก็ได้ได้แล้วผมก็อันนี้มินิเกมอะไรเนี่ย อะไรผมผมก็ไม่รู้ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วผม ผมก็จะเล่นให้ดูด้วยผม อันนี้เข้าไม่ได้มันมีคนที่เข้านิดเดียว ก็เล่นกันเยอะนะผมมินิเกมนี้ ก็มีหลายมินิเกมเลยหนึ่ง มีอยู่แปดมินิเกมผมผมกำลังนับเมื่อกี้อันนี้ พี พี กับอะไรเนี่ยเฮ้ยแหลกแหลก โอ้ออกเลย ไปนึงขอไปนึง เอาเสียงไปนะ มันดังเกินไปละ นี่ แต่ที่จริงมันน่าจะ เออผมลืมบอกไป นี่เวลาออกมาเราก็ต้องเขียนรหัสเหมือนเดิมด้วย ศูนย์ ไม่ได้ไม่ใช่ผมใส่รหัสไปก่อน รหัสไปนึง ขอข้ามไปนะ มา มาโอเคมาต่อผมก็สมัครกับ รหัสผมเลยผม ก็เขียนรหัสสิบตัวไปเลยเวลาออก เออผมจะบอกให้ผมมันมีอีกมินิเกมอะไรก็ไรอันนี้ยูเอสรันเข้าไม่ได้ผมเพราะยังสร้างไม่เสร็จ เดี๋ยวรอให้สร้างเสร็จก่อนแล้วกัน แล้วก็มีอย่างอื่นเยอะ แยะมากมาย แล้วก็มีสกายวอลมีแบทเทิลด้วยผมนี่ก็ พี พี แล้วไม่รู้แล้วผมขอเข้าไปดูอ่ะ อืม มีคนเข้าวะอันนี้ อะไรเนี่ย ยู เอส ซี รันใช่ไหมเนี่ย อ๋อนี่เอาชีวิตรอดนะผม น่าจะน่าจะเอาชีวิตรอด อ๋อเอาชีวิตรอดหาอะไรเอ่ย เออใช่ผมเอาชีวิตรอดอันนี้ยังไม่มีคนมาผมขอ แรงกว่า ทับสปาไปเลยกับสปา เดี๋ยวผมจะเอาให้จะจะจะให้ดูอะไรเรื่องนี้ นี่ผมจะบอกให้การมินิเกมที่ผมชอบเล่นก็คือมินิเกมเนี่ย อันนี้นี่มี battle นี่หว่า ไม่ชอบ ไม่เกี่ยวภาษาอังกฤษว่ะ นี่มินิเกมนี้เลย ที่ผมจะแนะนำ มันเขาต้องให้วิ่งไปถึงอะไรไม่รู้จำไม่ได้ ตัดคนเข้าไปเลย นี่เดี๋ยวขอจะ ให้วิ่งไปถึงกับผม ไม่ใช่เออใช่ แต่ถ้าใครถึงทีหลังเรามันจะมีเวลานับด้วยผมถ้าใครถึงหลังๆก็จะโดนตีตีตายไปผม โอเค ไม่ได้เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไปแล้ว นี่มันตีตายเฉยเลย อะไรเนี่ยที่คือผมไปแล้ว เดี๋ยวเข้ามา เมื่อกี้เราไม่รู้ แต่ไม่รีวิวแม่งอะเดี๋ยวให้คุณไปเล่นเอาเองแล้วกัน ไปไป ไปผิดตัวเขียน ที่ตัดสปาไปแล้ว อืมก็ให้คุณไปเล่นเอาเองเลยผมเพราะจะมีนี่อัน ที่ยังไม่เสร็จก็เป็นเซิร์ฟมินิเกมผม ที เอ็น ที รันกับ ยู ซี รันยังไม่เสร็จก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วใครชอบอย่าลืม กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ถ้าเดี๋ยวผมก็จะโปรโมทถ้าใครอยากให้ผมโปรโมทก็โปรโมทก็ให้ IP ไว้ใต้คลิปแล้วก็พอร์ตด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับผมคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ